มาดูกันครับ ของเล่นอันใหม่ ของเล่นอันใหม่ คัตเตอร์ สั่งจาก Shopee Lazada มาดูกันนะอะไรเอ่ย ซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ คันเบ็ดน้ำแข็งครับบอกคันเบ็ดน้ำแข็งเป็นยังไง ดูกัน มันอะไรคืออะไร <laughs> ของแท้ มันก็แตกนี่นี่มันต้องแตกหรือเปล่าวะ มันต้องทำเป็นนี้หรือเปล่าวะ มันแตกไม่ได้หลุดไม่เป็นไรมันแตกซื้อเอากาวติดกันแล้วมั้ง100 กว่าบาทเนาะเรื่องอย่างมากมาย ได้หลอกมาด้วยนะฮะทุกคนโอ้ยแม่งเอ้ย ไปดิ เป็นยังไงแฟนโอ้ รอบก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เล็กอยู่นะ เฮ้ยจะเอาอะไรมากมายกับรอบ อะไรเบอร์200สมราคานะครับทุกคน ร้อย ซื้อใน Lazada ไอ้นั่นนี่ TikTok ร้อย อะไรเอง150 กว่าบาท150เนาะก็ตามราคาเนาะ แต่ไม่ได้เป็นก๊อปเกรด A ว่ะเฮ้ย เกรด A อ่ะ 75 ไอ้ที่มีรอยแตะนี่มันตั้งใจให้มันแตะหรือเปล่าวะ เขาบอกว่าแตะทุกตัวนะ เนี่ย เอาดิ ถ้ามึงหักก็หักไปดิครับ หักก็หัก ตามราคาครับ 150